มาแล้วสั่งด่วน 12 ธันวาคม 68 นี้สรุปของขวัญปีใหม่ 4,000 บาท คนละครึ่งพลัสเฟส 2 4 เดือน มกราคมถึงเมษายนเตรียมรอรับเงินบัตรคนจนได้ด้วย สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 4 ธันวาคม 2568 แล้วก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆ การแจกเงินต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้แจ้งข่าวคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านสำหรับการแจกเงินรอบใหม่ของขวัญปีใหม่ปี 2569 ในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมกันในคลิปนี้ค่ะ แน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ล่าสุดนายเอกนิตินะคะ ก็มีการเปิดเผยถึงการเตรียมนโยบายจากทางนายกรัฐมนตรีนะคะ มีการสั่งพิจารณาแนวทางดำเนินการแจกเงินคนละครึ่งพลัสเฟส 2 ให้กับกลุ่มตกหล่นเฟสแรกคนละ 4,000 บาทค่ะ ล่าสุดนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เปิดเผยถึงกรณีนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวถึงโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 2 โดยจะเพิ่มเงินให้กลุ่มตกหล่นเฟสแรกถึงคนละ 4,000 บาทว่า เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีได้ให้นโยบายแล้ว ซึ่งต้องขอไปดูวิธีการและรายละเอียดเรื่องงบประมาณที่จะนำมาใช้ก่อน ซึ่งนายเอกนิตินะคะก็ได้กล่าวว่านายกได้ให้นโยบายมาแล้ว ขอรับไปดูว่าจะทำยังไงเรื่องงบประมาณก่อน ส่วนจะมีการเติมเงินให้กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนด้วยหรือไม่นั้น นายเอกนิติกล่าวว่าจะมีการพิจารณาแน่นอนในเรื่องการให้กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนดังกล่าวด้วย รวมไปถึงการทบทวนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน เปิดลงทะเบียนรอบใหม่ในปี 2569 ซึ่งสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่สอบถามกันเข้ามาเรื่องโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 2 ว่าใครจะได้รับเงินกันบ้างนะคะ ซึ่งสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 2 ก็ถือว่าเป็นการแจกเงินชุดใหญ่ของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องคนไทยอีกหนึ่งรอบ ถือเป็นหนึ่งคำถามที่ผู้ใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งพลัสนะคะ ก็ยังสอบถามกันเข้ามานะคะว่าสำหรับเรื่องการแจกเงิน นคนละครึ่งพลัสเฟสแรกหากยังใช้เงินคนละครึ่งพลัสเฟสแรกไม่หมดตามที่รัฐบาลให้สิทธิ์มา 2,000 ถึง 2,400 บาทนั้นถ้าใช้ไม่หมดภายในสิ้นเดือนธันวาคมจะสามารถนำยอดคงเหลือจากคนละครึ่งพลัสเฟส1มารวมคนละครึ่งพลัสเฟส2ได้หรือไม่คำตอบที่ชัดเจนคือไม่ได้นะคะเพราะกระทรวงการคลังกำหนดให้ชัดเจนว่าวงเงินดังกล่าวนะคะคนที่ได้รับ 2,000 บาทและคนที่ได้รับ 2,400 บาทต้องใช้ให้หมดนะคะภายในระยะเวลาที่กำหนดก็คือตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 นี้เท่านั้นว่าถ้าถึงวันที่
ก็เท่ากับ
31 ธันวาคมหากพ้นเวลา 23 นาฬิกาเป็นต้นไปวงเงินสิทธิใน G Wallet ในแอปเป๋าตังรัฐบาลจะดึงวงเงินคืนนะคะไม่สามารถนำมารวมกับโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส2ได้และสำหรับคนละครึ่งพลัสเฟส2ที่เป็นโครงการที่หลายคนกำลังจับตามองนะคะเนื่องจากเป็นมาตรการที่ทางรัฐบาลนะคะเตรียมช่วยเหลือค่าครองชีพเป็นของขวัญปีใหม่ปี 2569 เตรียมเปิดลงทะเบียนเพิ่มเติมหลังจากเฟสแรกมีผู้ตกหล่นจำนวนมากเลยโดยผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จในเฟสนี้คาดว่าจะได้รับวงเงินสูงสุดถึง 4,000 บาทและจะสามารถเริ่มใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังได้ตั้งแต่ช่วงต้นปีหน้าก็คือเดือนมกราคมนี้เลยนะคะทั้งนี้รายละเอียดต่างๆอยู่ระหว่างการพิจารณาซึ่งแน่นอนนะคะจะเปิดให้กลุ่มตกหล่นในเฟสแรกลงทะเบียนใหม่ได้เบื้องต้นคาดว่าเปิดลงทะเบียนภายในเดือนธันวาคม 2568 และเริ่มใช้สิทธิได้จริงในเดือนมกราคม 2569 ซึ่งจะช่วยลดภาระค่าครองชีพและกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากต่อเนื่องนั่นเองค่ะก็จะสรุปผลภายในวันที่ 12 ธันวาคม 2568 นี้ก็เตรียมเกาะติดข่าวสารกันไว้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกลุ่มตกหล่นนะคะที่เป็นรายใหม่จะได้รับสูงสุดถึง 4,000 บาทส่วนรายเก่าเฟสแรกนะคะก็จะมีการแจกเหมือนเดิมนะคะแต่จะได้เฉพาะเฟสที่2วงเงินของเฟสที่2ซึ่งถ้าแจกวงเงิน 2,000 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มคนละครึ่งก็จะได้รับคนละ 2,000 บาทนะคะสำหรับใครที่ได้รับเฟสแรกไปแล้วส่วนคนที่อยู่ในกลุ่มตกหล่นนะคะจะได้รับของเฟสแรกด้วยนะคะ 2,000 บาทและเฟสที่2ด้วย 2,000 บาทก็เป็น 4,000 บาทสูงสุดค่ะสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะถ้ามีการแจกเงินเฟส2ต่อนะคะก็แน่นอนนะคะรอรับเงินเติมเงินเข้าบัตรได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็จะเป็นการแจกของขวัญปีใหม่นะคะให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนด้วยนั่นเองไม่ใช่เฉพาะกลุ่มคนละครึ่งพลัสนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับสิทธิพิเศษนะคะในส่วนของการเติมเงินเข้าบัตรให้ทันทีนะคะและสามารถนำบัตรประชาชนนะคะไปรูดซื้อสินค้าได้เลยนะคะซึ่งล่าสุดนะคะก็มีการวางแผนนะคะว่าสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั้น มีคาดการณ์ว่าจะเปิดให้ใช้สิทธิ์นะคะสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสด้วยนั่นเองนะคะก็จะสามารถใช้สิทธิได้ง่ายขึ้นนั่นเองเพราะหลักเกณฑ์เงื่อนไขก่อนหน้านี้นะคะคือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องไปซื้อที่ร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการกับกระทรวงพาณิชย์เท่านั้นนะคะแต่ล่าสุดนะคะมีการพิจารณานะคะว่าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสก็สามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้ด้วยนั่นเองค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นหลักเกณฑ์เงื่อนไขใหม่ที่ดีนะคะที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั้นจะได้ไม่ต้องนำเงินไปซื้อเฉพาะร้านธงฟ้าประชารัฐนะคะบางท่านอยากใช้จ่ายซื้อข้าวของกินในชีวิตประจำวันนะคะก็สามารถซื้อตามตลาดได้เลยร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสนะคะเยอะมากมายเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะอัปเดตข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะรอรับโครงการดีๆจากทางรัฐบาลแจกเงินของขวัญปีใหม่ไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ